ปลาโจกใหญ่ของตลาดราษีนะครับนี่ ปลามูล โอ้ใหญ่มากเลย
หนุ่มบ้านนา ร้องมา เป็นกลอนโอ ฝากไปถึงบางอ่อ งามงอนอยู่เมืองราศี
สวัสดีครับพบกับรายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับ วันนี้เราอยู่ที่อำเภอราษีไศลนะครับ จะพามา สำรวจแล้วก็ดูปลามูลหลังจาก ฝนตกได้สองสามวันนะครับเราจะ ไปซื้อปลามูลกันว่าแล้วก็สอบถามกับแม่ค้าว่าปลาปลาเยอะขึ้นหรือเปล่าหรือว่าขายดีขึ้นไหม ในการขายปลานะครับที่ตลาดราษีเดี๋ยวเรา ไปดูกันครับ ปลาเยอะไหมวันนี้ปลาเยอะไหมเยอะกว่าปกติไหมวันนี้
มา ก็มาบ่อยอยู่นะ แต่วันนี้เยอะกว่าปกติอยู่
เออหลังมันพายุนะ
อ่าหลังพายุเข้าก็มีร้านมี
ปกติ
แม่ค้ามาเยอะเลย
เออปกติมันจะหมดแล้วเนาะ
ปลา ใช่
มันจะบางๆแต่ว่าตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่ปลาเยอะอยู่
ใช่
ไปเดี๋ยวซื้อกล้วย
ใครอยากซื้อปลาต้องมาราษี
อยากอยากซื้อปลามูลต้องมาราษีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ช่วงบ่ายๆเช้าก็มี
เช้า เช้าก็มีแต่เราก็มาตอนเย็น
ครับ ครับไป ปลามูล โอ้ใหญ่มากเลย มะกอกมะกอก มะกอกมะกอกบ้าน
อืมเอาไปกินกับส้มตำ
เอาไว้ตำส้มตำ นี่ตลาดราษีนะครับ บรรยากาศการเดิน ตอนเย็นนะครับที่ตลาดราษีกับรายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศขายปลาหลังพายุมา ปลาก็มีเหมือนเดิม
ปลานะคะปลายอนค่ะใหม่เลยค่ะ
ครับ ปลายอนปลายอนปลาตะกวาดเยอะมากเลย
ปลาตะเพียนไข่เลยค่ะ
โอ้
อ๋อค่ะ
ปลาปึง นี่กับปลาปึง
ปลาเพียนไข่
โลจักบาทครับปลาปึงนี่ครับ
ปลาปึงโลละร้อยเลยอ่ะ
มีโลละร้อยเลยเพื่อน เนี่ยปลาปึง โอเคเลยโลละร้อยนี่ โอ้ไปชมบรรยากาศ ตลาดปลาราษี
มีค่ะ
อืม
อืม นี่มีตั๊กแตนด้วย ป้าร้ายขึ้นบ่ครับหลังจากฝนตกมานี่
จ้า
ร้ายขึ้นบ่
จ้ามันตื่นฝนไหมแม่มันก็แล่นซานซานซาน
โอ้ บ่โอ้
แอนตุสัน
เออสาดสาด
เป็น
บ่
มันแล่นมานั่นตื่นฝน
ตะมวน อาจจะ
เออเป็นตาหลาย
โอ้ยมันอัน ปลาออกจากกันแม่น้ำมูลเป็นหก อันสอดคอปลาปึง
บ่
ปลาปลาปลาบึกสิบโล
บ่ นี่เป็นปลาจากชาวบ้านมาขายเองนะครับ
โตเดียวสิบโล
บางเจ้าก็มาขายเองบางเจ้าก็รับต่อ แต่ก็เป็นปลามูลทั้งนั้นแหละครับ
จ้า
ที่ตลาดราษี นะครับนี่
ค่ะ
หน้าที่ว่าการอำเภอนะครับนี่คือทางเข้า
หาง่ายเนาะแต่แกน้ำปลาเขาแต่เขาอยู่
นี่มีเห็ด วันนี้พามาเดินตลาดราษีไศล ช่วงเวลาห้าโมงเย็นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หลังพายุเข้า นี่ปลามูล แพมา
จ้าป้าหนออน
ปลาเนื้ออ่อน โอ้ยป้านี่ตัวนี้ ปลานกเขาบ่นี่
มันนกเขา
โอ้นี่ร้านนี้ซีลอย่างดีเลยนะครับนี่ ซีลอย่างดีเลยบอสังฆวาส
ค่ะกินข้างไรแมงว่าน
ปลานกเขา
กินมาอย่างนี้แล้วก็ใส่ช่องฟรีซไว้
โอ้ไทยสองฟีดไว้
จ้า
เป็นปลามูลเนาะครับเนาะ
ปลาม่วนจ้ะตัวนี้ปลาม่วน
เออ
แต่เพียงแต่ว่าแม่ค้าขี้คร้านนั่งไล่แมงวัน
โอ้ไรแมงวันก็เลยโอ้นี่ขอสะอาดเลยแบบสะอาด
แต่ว่าบ้านเฮาเพิ่นบ่มักจังซี่เด้ล่ะ
อืม
เป็นมันว่ามันคือห่างเนาะ
คนบ้านเฮาเพิ่นมันบ่ว่ามักจังซี่ได้
มันคือห่างเนาะคือในห่าง
เพิ่นก็บ่มักเพิ่นก็ว่าแต่ปลาบ่สดทั้งในเฮาขึ้นมา
โอ้
อ๋อ
ก็ใส่ถุงฟรีซเลยคือตู้ฟรีซมาก็ตัวละเจ็ดแปดพัน
สด โอ้ ครับ
อ๋อแบบง่าย
ครับอืม หลายขึ้นอยู่เนาะครับฝนตกมานี่หลายขึ้นอยู่เนาะ
พอได้อยู่มั้งแต่ว่ามันก็บ่ค่อยหลายบ่ค่อยเป็นปาน
ป้า อืมครับผมขอบคุณครับ นี่บรรยากาศ ตลาดสดราษี ช่วงเย็นๆนะครับอยู่ริมรั้ว ที่ว่าการอำเภอหน้าที่ว่าการอำเภอราษีไศล ปลาซิว ปลาขาว อุ้ย
ปลาเด้อจ้าคัดได้เรียกได้เด้อค่ะปลาใหญ่
นี่ปลาปลาขยง ปลาขยง ปลาขยงกับปลาเนื้ออ่อนแล้วก็ปลายังครับนี่ครับ
ๆตัวนี้ปลาโจกค่ะ
โอ้ปลาโจกใหญ่มากเลย
ปลาโจกใหญ่ไข่อีกต่างหากไข่ค่ะ
โอ้โลจักบาทครับนี่
ตัวนี้โลละสองร้อยจ้ะ
โอ้
ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ครับนี่นะครับพอฝนมาปลาก็เยอะนะครับที่ราษี ตลาดตอนเย็น ปลาขยง
ปลาขะแยง
อืมครับผม
ใหญ่
มีทั้งผักมีทั้งปลาขอบคุณครับ
จ้า เออเพิ่นมาหลายๆนี่เด้อค่ะเออลูกค้ามาหลายๆนี่
ๆเพิ่มลูกค้าอะไร
เออครับผมใครใครมาราษีตอนเย็นๆตอนนี้ช่วงนี้ปลาเยอะเลยนะครับ ครับ นี่เยอะแยะเลย นี่
ปลาเด้อจ้าปลาใหญ่ปลาเด้อจ้า
โอ้ตลาดปลาทั้งนั้นเลยครับนี่ มีให้ให้ให้เลือกเยอะแยะเลย หัวเขา มีทั้งผักมีทั้งอันนี้ กองละยี่สิบห้า โอสามกองร้อยนะครับปลาขาว นี่บรรยากาศตลาดเย็นนะครับที่ตลาดราษีกับรายการที่นี่ศรีสะเกษนะครับ อันนี้เป็นตลาดเทศบาลที่เราเคยมาเดินแล้วนะครับ
มีซื้อกล้วย
เราเดินสุดแล้วนะครับเราจะเดินกลับ มาตลาดราษีก็ต้องจอดรถไว้ที่หน้าอำเภอนะครับถ้าอยากมาเที่ยวหรือว่ามาซื้อของ
ปลาเด้อจ้าปลา
ปลามูล หากใครมาไม่มีที่จอดรถก็สามารถจอดได้ที่หน้าอำเภอนะครับ
อันนี้มันแดดเดียวยังหรือว่า
แม่นค่ะแดดเดียวต้นต้นนี้ปลาสดค่ะยังไม่ทันได้เฮ็ดหยัง
ปลาช่อน อืมปลาสังขวาสปลาย่อน
แม่นค่ะ
ราคาเท่ากันบ่จ้ะ
บ
แม่นค่ะ ตัวนี้ตากมื้อนี้
โอ้ตัวนี้ ร่วมได้เนาะ
แดดเดียวรวมได้ค่ะ
สองร้อยห้าสิบเท่ากันนะครับนี่
จ้ะแล้วก็จะมีปลาย้อนสดค่ะ
อืม
ใหญ่ๆสวยๆค่ะสวยเลือกได้ค่ะ
ครับ ปลายอดสด
สวยเลือกได้
มันหลายขึ้นบ่ครับหลังจากพายุมาปลานี่
ก็ปลาก็มีขึ้นมาหลายอยู่ค่ะเพราะตั้งแต่นี่ล่ะพายุ
บ่ สองสามมือที่มานี่บ่ครับอืมนี่ปลาช่อนตัวนี้ปลามูลนี่เนาะนี่ครับ
แม่นค่ะ แม่นค่ะ
ปลาสังขวาสปลาย่อน
ค่ะใหญ่ๆสวยๆโอ้ยโอ้ย
แต่แบบนั้นจักบาทของ
ตัวนั้นถุงละร้อยค่ะ
ร้านเดียว
อืม
อ๋อ แต่ปลาค่อคือกันบ่จ้ะ
แม่นค่ะปลาคอแล้วก็ตัวนี้เขียดหมูหน้าค่ะ ใส่
โอ้เขียดหมู
เออ
ขี้ทุกโตจ้ะ
ยังมีเลยตัวนี้ ตัวนี้ขายยังไงครับนี่
ใช่
ถุงละร้อยคือกันค่ะนี่ใส่ขี้ทุกโตค่ะ
โอ้ถุงอร่อยนี่ครับ
รับรองความอร่อย
อ๋อ อันนั้นแบบเดียวกันกับนี่บ่
อืมแม่ค้าบอกรับรองความอร่อย
แม่นค่ะแต่ตัวนั้นมันแห้งแล้วค่ะ
อืม
ถ้าแห้งแล้วเขาก็จะขายอยู่ขีดละห้าสิบบาท
โลละห้าร้อย
แม่นค่ะ
อ๋อมันคนละแบบกันตัวนี้มันแห้งกว่าเนาะ
แม่นค่ะ คือถ้าปลายิ่งแห้งน้ำหนักยิ่งหายค่ะพี่
อ๋อครับ
อ๋อก็ขายราคาตามกันไป
แม่นค่ะเขาก็ขายราคาตาม
แยกกันมา
อืม
น้ำหนักมันนะ
ที่แรกนึกว่าแต่มันขึ้นที่ไหนใดมันความฉ่ำกับความแห้งนะครับต่างกัน
นี่ ใช่ค่ะ เนี่ย ตัวนี้จะกิโลละหนึ่งร้อยบาท
อืมสดก็หนึ่งร้อยแดดเดียวสองร้อยห้าสิบแล้วก็ตัว
ค่ะ ค่ะ
แห้งแล้วเนี่ยห้าร้อย
ห้าร้อย
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ตัวเนี้ย
อืม
ตัดหัวเอากลางออกเรียบร้อยเนี่ย
อ
อืมไปตา
กิโลื
ม
กินแล้ว
ละร้อยห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวตัวนี้กิโลร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ไม่ได้ตากแดด
จ้ะ ไม่ได้ตากค่ะอันนี้ปลาสด
ปลาสดครับอ่า
มันจะเอาไปตากเอง
ซื้อปลาราศี หลังจากพายุเข้ามาก็ มีเอ่อปลาเพิ่มเพิ่มขึ้นแม่ค้า
ค่ะ
อันนั้นสี่ขีดร้อยหนึ่งเหรอ
บอกนะครับ
แม่นค่ะ
เมื่อกี้บอก
จ้ะ
เอาร้อยหนึ่งเนาะ
เอาร่วมกันได้
ร้อยหนึ่งครับ
เอาร้อยหนึ่ง
วันนี้พามาชมซื้อปลาราษีนะครับ
เอารวมกันนะจ๊ะ
หลังพายุ โนอึน
พี่เอาตัวใหญ่ให้ตัวน้อยจ้ะ
ตัวประมาณนั้นแหละจ้ะ
ขนาดกลางเนาะ
อ่าแล้วก็อันนี้รวมกันนะจ๊ะ
อืม
เอาไปผสมร้อยหนึ่ง
ผสม
หมด
ถ้า ชิมแล้วติดใจแนวใดก็สั่งในเพจใดค่ะถ้าในกลุ่มราศีก็
อันเฟซชื่อเฟซหยังครับนี่
อืม
วิมลรัตน์ปกครองค่ะ
วิวิมลรัตน์ปกครองนะครับชื่อเฟซแม่ค้าขายปลาราษี
<laughs>
หากเพื่อนๆท่านใดสนใจที่อยู่ในเขตราษีหรือว่าผ่านมาราษีก็
อ๋อไอ้ส่งออนไลน์ทั่วประเทศค่ะ
อ๋อส่งออนไลน์นะครับ
แม่นค่ะไทยตลาดราษีก็
วันนี้ไม่ใส่หมวก
ตลาดราษีอยู่ตรง
ทางเข้า
ทางออกทางเขาป้อมยามนี่แหละค่ะ
อ๋อทางเข้าอำเภอราศี โอ้
ที่นี่ตลอด
อยู่ที่นี่ตลอดบ่ขายยังม่วงขายยังม่วงครับบานนี่
ทางข้างนอกนี่จะออกมาตอนประมาณสี่โมงค่ะ
สี่โมงเย็น
ใช่ค่ะสี่โมงถึงหนึ่งทุ่ม
อืมถึง หนึ่งทุ่มแต่แต่มีร้านอยู่ข้างในบ่ครับนี่
ค่ะประมาณนี้ ทางข้างในก็จะเป็นแผงตลาดประชารัฐค่ะ
อ๋อตลาดประชารัฐอยู่เป็นแผงอ๋อนะครับก็ดูตามพี่เขาบอกชื่อเฟซแล้วนะครับอ่าก็ใครสนใจก็ แวะเวียนมา
ก็มีลูกค้าหลายอยู่ค่ะ จากเชียงใหม่แน่นราธิวาส
โอ้ อืม <laughs> ครับซื้อแล้วนะครับอืม
อ่ามัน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 
อ่า
อืม
ราคามาตรฐานค่ะ
ราคามาตรฐาน ตัวนี้ตัวนี้เป็นปลาที่เขาหามาจากในมูลตัวไปเป็นบ่ครับ
แมนค่ะเขาก็รับซื้อน้ำชาวบ้าน
อ๋อชาวบ้านมาขายตลาดอืมครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอืม อะไร ครับปืน
เก้าขีด
เก้าขีด
เก้าขีดค่ะ
เอาตัวสองตัวไปเลยครับ
อ๋อ
สองตัวเลยเนาะค่ะ
ตัวละร้อยเองเป็นปะ โลละร้อยนะครับนี่
จ้าโลละร้อย อันนี้หกขีดหกขีด
ขีดอยู่ใส่
โลหกขีด โล
เจ็ดขีดเจ็ดขีดเจ็ดขีดเออโลเจ็ดขีด
เออเจ็ดขีด <laughs> ปล่อยไปว่า บอทอกันอยู่ข่อยนะ ข่อยเอาเทียบที่เขาบ่นี่
อ่า
โลเจ็ดขีดร้อยเจ็ดสิบบาท
ค่ะเจ็ด
ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับโลละร้อยปลาปึงนะครับปลาปึง
ปลาปือ
ภาษากลางมันเอิ้นปลาอย่างเหรอ
ปลาเทโพ
โอ้ปลาเทโพโอ้นี่เซียนปลานะครับนี่
เตียนปลา
เออหลายขึ้นหลายขึ้นเราก็ได้ปลาไปต้มแล้วนะครับวันนี้
อันนี้อันนี้โลเท่าไหร่
ปลาตะเพียนก็โลละร้อยเหมือนกันค่ะ
โอ้ปลาตะเพียน
อันนั้น อันนั้นหกขีดหกขีดหน่อยๆจ้ะแล้วก็เอาไป
ตัวนี้ต้อง โอ้ตัวนี้ต้องเห็นปลาสมเนาะจังสีแสบ
หนึ่ง
โอ้ไปหนึ่งเนาะแต่มันกลางมันหลายหน่อยหนึ่งแม่นบ่
แล้วหนึ่งมาต้มเข้มเข้ามาต้มเข้ม
จ้า
โอ้ต้มเข้มเนาะนี่โอ้เพิ่น สุดยอดเลยเพิ่นบอกไอเดียให้วิธีการเฮ็ดกินนำ
อันใดร้อยเจ็ดอันใดต้มเค็ม
นี่นี่นี่ปลาต้มเค็ม
ไปหนึ่งก็ได้ เอาอยู่น่ะ
ไปย่ำไหนค่ะ
ปลาคอน
ได้แล้วนะครับนี่ มาตลาดราษีก็ต้องซื้อปลาแบบนี้นะครับ ช่วงเย็นนี่ว่างขายจังโมงครับสองแรงๆ
เขาให้ออกมาประมาณสามโมงกว่าๆจ้ะ
บ่ายสามโมงกว่าเบิดแล้วก็กลับแม่นบ่แล้วช่วงเช้าเด้ครับ
ช่วง
เช้าก็ฮอดสองโมง
หัวสอง
จากจังโมง
มาตั้งแต่ตีหนึ่งก็ได้ค่ะ
โอ้ตีหนึ่งกันติซื้อ
จ้าจ้าเอื่อยเอาไปก่อนสองร้อย
ถ้าจะซื้อปลามาตั้งแต่ตีหนึ่งก็ได้ถึงแปดโมงเช้านะครับ ถ้าจะมาตลาดราษีซื้อปลาก็ มากันได้นะครับ
ขายก็
ตามเวลาที่บอกไปนะครับ ตอนช่วงเช้าก็ตีหนึ่งถึงแปดโมงช่วงเย็นก็สามโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่ง อาจจะไม่ทันด้วยเพราะว่าหมดก่อน เออ
ประมาณทุ่มนี่แหละค่ะ
ปลา
คนที่เก็บทีหลัง
เออครับผมโอเคครับผม
ค่ะ
ปลาช่อนปลาสังขวาดปลานิลแดดเดียว
ได้สี่ห้าโต๊ะนี่แหละค่ะ
โอ้ปลาไหนตัวบักใหญ่เลย
มีหมดนี่ปลาปึงตัวใหญ่
อ่าเอาอีกไหมคะ
เออพอดีครับใส่นี่กำลังกินง่าย
อันนี้หกขีดโลหกขีด
อันนี้ร้อยหกสิบอืมโอ้ตัวใหญ่แรงตัวนี้บึกๆเลย
ตัวใหญ่ค่ะ ไม่ใช่จั่งใดมาเลย
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
ครับเราก็ได้ปลาแล้วนะครับ ครับวันนี้ก็พามาเดินตลาด ซื้อปลาราษีนะครับ หลังพายุเข้าว่ามีมีปลาเยอะขึ้นไหมแล้วก็พูดคุยกับ พี่ๆป้าๆน้าๆแม่ค้าที่ราษีไศลนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับ ช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ